สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับช่อง เจเอ็น Story
เจนสอรี่
วันนี้เรามีแขกรับเชิญด้วยค่ะทุกคน
สวัสดีค่ะ ดาวโชคโชคเอง
เย้ ก็เป็นเจ้าของช่อง
ใช่ นี่คือเจ้าของช่องตัวจริงนะคะ
โอ้ยแล้วก็วันนี้นะคะ เราก็จะมา reaction เป็น teaser เรื่อง Love Area The Series ครั้งหนึ่งเราเคยรักกัน
ครั้งหนึ่งเราเคยรักกัน
สำหรับ part ที่สองใน อี พี ที่หนึ่งนะคะทุกคนว่าจะเป็นยังไง ไปดูกันเลยค่ะตื่นเต้นเวอร์อะมือแบบนี่คือคนที่เรานานมากอะทุกคนปิดพุงก่อน <laughs> ไป
พี่ไม่เคยเป็นหรอ เวลาไปเที่ยวไหนอะ
น่ารักมาก
รู้สึกดี ก็อยากจะอยู่ต่อ
ก็คือยังอยู่ทะเลอยู่
พี่นนท์
เออ นี่มาขอโทษหมอนนท์เลยนะไข่ตุน
เฮ้ย ใช่จูนปะ
ดีใจจัง
ยังไงสามคนเนี้ย
ได้เจอตัวจริงสักที พี่ก็สงสัยอยู่ว่าคนที่มาเป็นแบบให้แฟนพี่เนี่ย
แรงมาก
คนที่มาเป็นแบบเป็นแฟนพี่อะ
ก็ทำไง เห็นอยู่เนี่ยว่าร้องไห้อะ เจ็บไหม
คู่ใหม่
หมอนนท์ใช่ไหมอ๋อไม่ใช่คู่ใหม่
ไม่ใช่คู่ใหม่ อันนี้รู้สึกว่าจะเป็นคู่หญิงๆนะถ้าจำไม่ผิด
ใช่ไหมเพราะว่าคนนั้นเหมือนทอมใช่ป่ะ
อืม
เออ
เจ็บแล้วทุกคน
สามสิบสามวิทุกคนเป็นสามสิบสามวิที่แบบมีคำถาม
ฟินมากแล้วก็แบบ
คำถามที่หัวเลยค่ะ
หนึ่งคือแบบนี้ยังไงที่แบบไซคอกันตอน part หนึ่งอ่ะ อี พี หกคืออะไร
ใช่ทำไมไม่มี
รอดูก่อนเผื่อมันจะ
ไม่มีใน
อะอะอะ
มันอาจจะแบบว่าอยู่ใน part สอง แต่ไม่รู้ อี พี ไหน
เนี่ย
เออ
เป็นไปได้ แล้วก็อันดับแรกคือไข่ตุ๋นรีบวิ่งไปหาหมอนนท์เลย
แบบ feel ขอโทษ ไม่ได้มา
ไปขอโทษเลยนะสองครั้งแล้ว โกรธแทนหมอนนท์
เออ แล้วก็
ยังไงสามคนนั้น คิงพิทไอซ์เป็นยังไง
พี่พีทก็คือ
แรงมาก พี่อยากจะมาดูแบบเหลือเกินว่าคนที่มาดูแบบเป็นแบบให้แฟนพี่เป็นใคร
เออคือใคร โอ้ย
แบบมีความฟาด
ก็คือคิงก็คือแบบหันมามองหน้า
คิง
ตอนพูดกับแฟนคืออืม
คิงมีความหล่อขึ้นมาทันทีทันใด มีความเออสองคนให้เลือกดูยังไง
อืม เขาเรียกว่าอะไรนะ
หล่อ
คิงชนะค่ะทุกคน
คิงนะ แต่พีก็มีความแบบแฟนของพี่อะไรอย่างเนี้ย แล้วคิงก็มีความแบบเดี๋ยวนะ เออคดีเก่ามึงยังไม่ยังยังไม่เคลียร์นะ
<laughs>
คดีเก่ามึงเนี่ยเออแล้วก็มีคู่ใหม่เข้ามา มีความแบบคู่
หญิงหญิงนิดนิด
หญิงๆ น่ารัก
นิดหญิงหญิงแหละเนาะเออ
อืมน่าจะน่าน่าจะหญิงๆแหละ
เพราะว่าคนนั้นน่ะ
แต่ก็แบบ
เหมือนทอมนิดนึง
อืมมีความถ่อมแล้วก็ แต่ก็น่ารักนะ คนเมื่อคนนั้นที่แบบการร้องน่าร้องอยู่คือน่ารักมากน่ารักไหมลูก
อืม น่ารักค่ะ
โอเค เก่งมาก โอเคค่ะ ก็ฝากไปติดตามกันด้วยนะคะทุกคนกับซีรีส์เรื่อง Love Area
The Series ครั้งหนึ่งเราเคยรักกันค่ะ
ฝาก part สองเข้ามาทุกวัน เสาร์นะคะทุกคนเวลาห้าทุ่มตรงทางช่อง MCOT HD นะคะทุกคนแล้วก็
ทางช่อง ดูย้อนหลัง
ชมย้อนหลังได้ที่
เอส เพ ค่ะ
เย้ยังไงก็ไป support ด้วยนะคะทุกคนเพราะว่าน่าจะปังอยู่เพราะว่า G confirm การันตีทุกคนเตอร์นะคะทุกคน อ่ะยังไม่จบนะคะทุกคนยังไม่จบเพราะว่าเราจะมีอะไรอีกเพลงประกอบซีรีส์เพราะว่าเรื่องนี้เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ประทับใจมากเพราะว่าเพลงแบบแต่ละเพลงของเรื่องนี้คือแบบ
ดี
ไม่เคยทำให้ผิดหวังเลย
ชึ่ง
และจาก part สองนะคะทุกคนเขาได้ออกมาเป็นเพลงประกอบเพลงแรกกันนะคะคนกับเพลงที่มีชื่อว่าคนผ่านผ่าน
อุ้ย
แค่ชื่อเพลงก็เจ็บแล้วไหม
อุ้ย ใช่ แค่ชื่อเพลงก็เจ็บแล้ว
แค่ชื่อเพลงก็เจ็บแล้วไหม
อะไรก่อน
ซึ่งคนร้องก็คือพี่โจวี่นะคะทุกคนซึ่งแสดงเป็นทอยที่เป็นพนักงานในร้าน
อ๋อ
พี่
พี่นิสา
เออนะคะทุกคนก็ฝากไป support นะคะโอเคเราไปฟังกันค่ะว่าเพลงจะเป็นยังไงนะคะทุกคนไปกันเลย
ตั้งแต่วันนั้นที่เราเจอกัน
เสียงดี
แค่ขึ้นมาก็เศร้าแล้ว
ใช่
โลกทั้งใบทั้งความฝัน
น้องอยู่นิ่งมากเลย ซี อี โอ เรานิ่งมากเลย
เป็นของเธอไปแล้
ตั้งใจฟังเพลงนะลูก
ว
นี่ตั้งแต่เราเจอกันวันนั้นเป็นของเธอไปหมดแล้ว
แต่เธอไม่เคยต้องการที่จะรักกัน ที่คิดว่ามีวันเหล่านั้น
เสียงดีมาก
ไม่เคยมีจริง
อุ้ยคิดว่ามีวันนั้นเนี่ยมันไม่เคยมีจริง
ทำไมเธอต้องเดินจากฉันไป
อุ้ย
ทำไมไม่เป็นเธอที่เสียใจ
ขนลุก ขนลุกจริง
ทำไมไม่เป็นเธอที่เสียใจ
เป็นฉันที่เฝ้ามองเธออย่างนี้ทั้งที่เธอมี
ทำไมต้องเป็นฉันที่พูดหรอโอ๊ย อะไรเนี่ย อันนี้คือแต่งมาให้หมอนนท์ปะ เอาด
ให้กู
ี
ให้เธอทำดี
<laughs> ให้กู
ในเรื่องดิในเรื่อง
อ๋อ
อยากอยู่ใกล้ๆเธอสักเท่าไร
หมอนอนเลยอ่ะ
เธอคงจะมองฉันเป็นเพียงคนคน
อืม
ขนลุกขนลุกจริงๆ
คนผ่าน
เนี่ย ใช่ หมอนนท์
ได้พบกับเธอ
คือ
สักวัน
เห็นฉันเป็นแค่คนผ่านๆอืม
สักวันเธอก็คงลืม
อืม
ทำแบบนี้ได้ไหมความรู้สึกคนน่ะมันร้องนะ
อุ้ย เจ็บ
ตอนที่เธอมองที่เราคุยกัน
บรรยากาศตรงนี้ได้มากเลยค่ะคนลมพัดโชยๆแล้วเพลงคือแบบ
แล้วก็เสียง ทีม เอ็ม วี
น้ำตาไหลได้นะเนี่ยถ้าร้องถ้าฟังคนเดียว
ทำ เอ็ม วี ค่ะ
และตอนเธอยิ้มให้กันที่เจอหน้า
เนี่ย
ทุกที
ถ้าไม่รู้สึกจริงๆอย่าทำกันแบบนี้
เธอรักฉัน
ใช่
ยิ้มให้การจับมือคืออะไรคนคน
ทำไมเธอต้องเดินจากฉันไป
โอ๊ย
ทำไมไม่เป็นเธอ
ที่เสียใจ
ที่เสียใจ
ทำไมต้องเป็นฉัน
เป็นฉันที่เฝ้ามองเธออย่างนี้ทั้งที่เธอมีใคร
เพราะมาก
ทำไมต้องเป็นฉันที่เฝ้ามองเธออย่างนี้ในเมื่อเธอมีใคร โอ๊ย เธอ
เนี่ยต่อให้ทำดีสักเท่าใด
เธอสักเท่าไร เธอคงจะมองฉันเป็น
มาบอกก่อนกูแรงไปแล้ว
แค่คนผ่านๆที่ผ่านมาเพื่อได้พบกับเธอ สักวันเธอก็คงลืม
นี่ถ้าแบบมีแฟนนะแฟนบอกแล้วเราฟังเพลงเนี้ย
ใช่
รำนะ
แบบนี้เลยค่ะ เป็นแค่คนผ่านผ่านผ่านไม่ได้พบเจอ
อย่ามาอย่ามาผ่านเลยแบบเนี้ย
แล้วก็ผ่านไปแล้วลืมโอ๊ย
จะยืนข้างกายเธอจะได้
อยากจะยืนข้างกายเธอได้ไหม ไม่เอาแค่คนผ่านผ่าน
ขนลุกดูดิ ลุกจริง
แค่เธอให้ฉันรักทำไมเธอต้องเดินจากฉันไป ทำไมไม่เป็นเธอที่เสียใจ
นี่ชอบตั้งแต่ teaser แล้วเพราะ teaser มันจะมีที่ใส่เพลงนี้ก่อนอ่ะแบบเพราะมาก
ทั้งที่เธอมีใคร
ทำไมต้องทำให้ฉันเฝ้ารอถึงอย่างนี้ในเมื่อที่เรามีใคร
สักเท่าไหร
มึง
ขนลุก
อยากอยู่ใกล้ๆเธอสักเท่าไหร
ซี อี โอ เราเริ่มอยู่ไม่นิ่งแล้วค่ะ
แค่คนคนหนึ่งแค่คนผ่านๆที่ผ่านมาเพื่อได้พบกับเธอ สักวันเธอก็คงลืม
เออ อย่าทำน้อง
ค่ะ แค่คนผ่านผ่านผ่านมาพบเจอแล้วก็ลืม เธอ เจ็บ
มันคือความรู้สึกของ คนแอบชอบก็ได้นะ
ใช่
คนแอบชอบก็ได้หรือแฟนเก่าก็ได้
คนแอบชอบ
หรือแบบ คนที่กำลังจะมีแฟนแล้วแบบ คนที่มีแฟนแล้วแฟนกำลังจะบอกเลิกก็แบบ มาฟังเพลงนี้คือ
ร้อง
ร่ำยิ่งร่ำให้
แต่แต่ feel มันได้แบบคนแอบชอบซะมากกว่านะตรงที่มันบอกว่าตรงที่มันบอกว่าอะไรนะ
เอาคนแอบชอบมากกว่า อยากอยู่ใกล้เธอสักเพียงไหนอะไรแบบเนี้ยแบบ
ใช่ใช่ใช่แบบอยาก
เพลงดีมากแบบ
แต่ไอท่อนนั้นนะทำไมตรงทำไมฉันต้องเสียใจทำไมเธอไม่เสียใจแบบ
เออทำไมต้องเป็นฉันที่เฝ้ารอเธออยู่อย่างนี้
อืม
ทั้งที่เธอมีใคร
เหี้ย
<gasps> ทุกคนเพลงดีมาก
เออเพลงก่อนหน้านี้ feel good ค่ะ เพลงนี้คือดราม่าเลย
มามากเลยอ่ะ คือถ้าเป็นเพลงแบบเพลงที่อยู่ใน part หนึ่งอะเพลงแบบแค่เธออยู่เพลงที่ตรงนี้ยังมีความแบบมีความแบบ in love แบบว่าเออแค่เธออยู่มีความน่ารักน่ารักมีความแบบ
อืม
ความหมายดี แต่อันนี้แบบดราม่าเลยแบบ
ล้วนค่ะ
<gasps> ร้อง
ขึ้นขึ้นมาแค่ประโยคแรกเธอ แค่ประโยคแรกของเพลง
ตั้งแต่วันนั้นที่เราเจอกัน
ก็
ลืม
ก็คือจะร้องแล้วค่ะ
แต่เพลงแต่เพลงดีอ่ะเพลงดีมาก
อืมเพลงดีร้องดีค่ะ
แล้วพี่โจวี่เขาร้องดีมากทุกคนฝากไปติดตามพี่เขาด้วยนะคะทุกคนนะ
ซียูสงสัย พูดอะไร
<laughs> ทุกคนยังไงก็ฝากไปฟังกันด้วยนะคะทุกคนในช่องของ
<laughs>
Love Area The Series เลยนะคะทุกคนแล้วก็
search ค่ะ คนผ่านผ่าน
ใช่มันจะขึ้นมาเลยนะคะทุกคนก็ฝากไปฟังกันด้วยนะคะทุกคนกับเพลงประกอบซีรีส์ทุกคนบอกเลยว่าทุกคนจะไม่ผิดหวังเลยกับเพลงเพลงประกอบซีรีส์เรื่องนี้นะคะทุกคนเย้แล้วก็อย่าลืมนะคะคนฝากติดตาม JN's STORY ของเราไว้นะคะทุกคน
ใช่ค่ะ ไอจีของเราทั้งสองคนด้วยนะคะ
ไอจีด้วยนะคะทุกคนโอเคยังไงก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด
แล้วก็
subscribe กดกระดิ
กระดิ่ ง
งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งวันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายจุ๊บก่อนจุ๊บมัว
สวัสดีค่ะ